คุณกำลังฟังคลับอร่อย คลับที่จะทำให้คุณรู้ซึ้งถึงรสชาติความอร่อย สนับสนุนโดย เลือกความอร่อยแบบไทยแท้ เลือกรอยไทยแบบว่าน รอยไทย ใครทำก็อร่อย โดยอัมพลฟู้ดส์
สวัสดีชาว ร้อยสาม Like FM นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Like Podcast กับรายการคลับอร่อย Podcast นะฮะ รายการใหม่แกะกล่องจาก ร้อยสาม Like FM ของเรานะ เดินทางมาถึง อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราจะพาทุกคนมาลิ้มรสอาหารอร่อย ร้านดังร้านเด็ดคิวยาวเยียดจองกันแบบว่าเป็นเดือนๆก็มีนะหลายร้านเลยนะ แต่ร้านนี้มีความพิเศษนะฮะ เพราะว่าเขาเปิดมาเนี่ยพิสูจน์แล้วเป็น gen ที่ สาม ครับ ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่เด็ดอยู่ไม่นานขนาดนี้แน่นอนนะฮะ เปิดมานานแน่นอนว่าเจอวิกฤตมาหลายครั้งหลายครา และครั้งนี้ล่ะโควิด สิบเก้า เนี่ยเจอบ้างหรือเปล่า แล้วเขาจะปรับตัวอยู่รอดอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะได้พูดกันนะฮะ วันนี้ผมมีนัดสุด Exclusive เลย กับเจ้าของร้านข้าวมันไก่โกอ่างประตูน้ำครับอ้าวจะเด็ดขนาดไหนตามอามาเลย ชาว Like FM ครับ ตอนนี้เราวาร์ปกันมาต้องใช้คำนี้จริงๆนะ ฝนตกเอยอะไรเอยก็ห้ามเรามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีนัด วี ไอ พี จริงๆ ปกติแล้วเนี่ยมากินข้าวมันไก่โกอ่างชั้นล่าง แต่วันนี้ได้นัดคุยกับเจ้าของร้านชั้นบน วี ไอ พี Lounge แซวเล่นครับ ที่บ้านนี่เองฮะอยู่ชั้นสองนะครับ ต้อนรับพี่เกียร์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าพี่เกียร์แนะนำตัวให้ชาว Like FM ได้รู้จักซะหน่อยฮะ
ครับชื่อชื่อเกียร์ครับผมชื่อจริงก็เอกพลนะครับก็เป็นรุ่นที่สามครับช่วยดูแลร้านประวัติข้าวมันไก่ประตูน้ำอยู่
รุ่นที่สามเลย
ครับครับผม
งั้นขอถามเลยดีกว่า ตั้งแต่รุ่นแรก Gen หนึ่ง Day วันเลยนะฮะ นั่นคือปีอะไรยังไงครับ
เดิมเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่สมัยเอ่อคุณปู่ก็คืออากงอากงเป็นคนไทยลำนะครับก็ใช่เขาก็เอ่อย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยเนี่ยครับแล้วก็เหมือนกับว่าข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นทักษะติดตัวเพราะว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของคนไทยลำอยู่แล้วเขาก็เลยแบบค้าขายเล็กๆนะครับก็เอ่อสร้างมีครอบครัวอะไรเงี้ยตอนแรกๆปีที่อากงทำเนี่ยก็มันเป็นแค่รถเข็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อคนจีนไหหลำครับ อ๋อใช่ ครับ อืม
พอผ่านมาปุ๊บพอมีครอบครัวคุณคุณพ่อเริ่มอะไรเงี้ยคุณพ่อก็อ่ามาช่วยที่ร้านใช่ครับผมแล้วก็อ่าที่ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็คือเราอยู่ตรงเนี้ยมารวมๆผมว่าน่าจะมีเกือบเกือบสี่สิบปีแล้ว
มาสานต่อ ครับ อันนี้เริ่มต้นร้านแรกสาขาแรกนี่คือปีอะไรนะฮะ
สาขาแรกเนี่ยจริงหนึ่งเก้าหกศูนย์ครับผม
หนึ่งเก้าหกศูนย์
ครับสองห้าศูนย์สาม
เอ๊ะนั่นมันก็ต้องหกสิบถ้านับก็คือหกสิบเอ็ดปีใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นเรายังไม่ได้มีร้านเป็นตึกตึกตึกแถวแต่ก่อนมันจะเป็นแบบรถเข็นใช่ครับ
อ๋อเป็นรถเข็นเริ่มจากเล็กๆก่อน
ใช่รถเข็นจะอยู่แต่ก่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงพาราเดียมเนี่ยครับ
อ๋อ แต่ก็คือถิ่นนี้แหละ ประตูน้ำมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ครับแล้วเราก็ข้ามมาได้ห้องเช่าฝั่งนี้
โห
ครับ
หกสิบเอ็ด ปี ถ้าเกิดเป็นอายุคนนี่ก็คือกำลังจะเข้าเกษียณแล้วนะฮะ แต่หารู้ไม่นะ เพราะว่าคุณเกียร์มารับต่อนี่ก็คือวัยรุ่นไฟแรงนะ มาบริหารต่อนะ คือตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นอากงนะฮะ แล้วก็เป็นรุ่นคุณพ่อ
ครับ
มารุ่นคุณเกียร์เนี่ย คุณเกียร์ตอนแรกตั้งใจไหมว่าจะมาสานต่อธุรกิจที่บ้าน
คือมันคิดไว้บ้างครับแต่ว่าคืออย่างนี้ผมผมว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือแบบคุณพ่อเขาก็จะบอกว่าแบบเออเนี่ยเอ่ออยากทำอะไรก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำใช่ไหมแต่ว่า
ครับ อ่า เปิดกว้างก่อน
อ่าเขาเขาเขาก็เหมือนกับว่าแล้วแต่เรา
ครับ
คราวนี้คำถามที่ว่าเอ้ยถ้า คุณพ่ออายุเยอะเกษียณเนี่ยแล้วจะทำต่อไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นคำถามที่แบบอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กกันแหละพอดีผมเป็นลูกชายคนเดียวด้วยแต่เราก็แบบเด็กๆเราก็แบบไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากเงี้ยพอแต่พอเราถึงวัยที่แบบเออเราเราเริ่มเป็นเราเริ่มโตแล้วคุณพ่อก็เริ่มมีอายุแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องคิดจริงจังตอนแรกก็คือผมจริงๆอะผมทำงานพวกด้านงานสถาปัตยกรรมออกแบบอะไรเงี้ยคุณพ่อ
ครับ อืม ครับ คือเรียนมาด้านนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็ไปทำงานอะไรด้านนั้นอยู่แต่ว่าไม่ได้ที่ร้านเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราเราเราโตมากับที่ร้านเราก็ช่วยงานเรื่อยเปื่อยแต่ว่าเราอืม
อ๋อ มันจะเหมือน เหมือนภาพที่คนอื่นชอบเห็นไหมว่าเป็นลูกเจ้าของร้านก็ต้องช่วยสับไก่มาตั้งแต่เด็ก เป็นอะไรอย่างอย่างนั้นไหมฮะคุณมีประสบการณ์นั้นไหม
อ่า คือใช่ใช่คือคือผมอ่ะก็อยู่ที่ร้านเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็คุ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าอ่าเราซึมซับมาตั้งแต่แต่เด็กแต่ว่า
ซึมซับบรรยากาศ ครับ
มาช่วยจริงๆเนี่ยก็คือผมก็คือการที่ทำร้านอาหารมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะต้องต้องวางมือด้านนู้นเลยเพื่อที่จะมาลุยตรงนี้เต็มที่
จุดไหนคือจุดเปลี่ยนอ่ะคุณเกียร์ว่าแบบเอาละฉันจะหยุดงานวางปากกามาจับเขียงจับมีดแล้วอ่ะ
อ่า อันนี้ผมผมมาทำงานที่นี่ได้เต็มที่เต็มตัวเลยก็ในนี้ปีที่น่าจะเข้าปีที่เกือบจะเข้าปีที่หกแล้วมั้งครับผม
โอ้ครับ
คือตอนแรกอะที่ที่อ่าผมทำงานเนี่ยอ่าผมผมไปเรียนต่ออยู่ที่ที่อเมริกา
ครับ
แล้วก็คุณพ่อก็โทรมาคุยกับผมเรื่อยๆแหละว่าที่ร้านเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วเหมือนคุณพ่อบอกเออแก อายุเยอะแล้วจะอีกไม่กี่ปีจะปล่อยแล้วนะอะไรเงี้ยก็ถ้าถ้าไม่
อืมคุณพ่อส่งสัญญาแล้วตอนนั้น
อ่าคือเขาก็จะเลิกผมก็บอกเอ้ยจริงๆพอคุณพ่อพูดว่าจะเลิกเนี่ยมันก็ค่อยมาคิดว่าแบบเราอะเสียดายเพราะว่าเหมือนกับที่บ้านเนี่ยเราโตมากับตรงเนี้ยแล้วเหมือนโอกาสนู่นนี่นั่นที่เราเรียนแล้วมันก็มาจากตรงเนี้ยแหละผมก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอ ลองทำต่อดูลองดู
ขอลองเข้ามาช่วยคุณพ่อดู
อ่า เราก็คิดว่าเข้าใจแหละว่ามันยากคือคุณพ่อในมุมมองเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่ามาทำเลยมันเหนื่อย
อ๋อเหรอตอนแรกผมนี่เห็นภาพแล้วว่าพอคุณมานี่คุณพ่อจุดพลุแล้วนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าผมว่าใน เพราะว่าในผมว่าในมุมมองผู้ใหญ่อะเขาเหมือนกับว่าเขาก็อยากให้ลูกๆได้แบบโอกาสทำงานหรือแบบอนาคตดีๆแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาเพราะว่าเขาเขาคุณพ่อเนี่ยเขาก็ทำที่นี่มาคนเดียวเหมือนกันเหมือนกับว่าสามสิบสี่สิบปีที่เขาทำงานมามันก็
ครับ เขาก็รู้สึกว่ามันอิ่มตัวมันเหนื่อยนะ
เหนื่อย อ่าใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่า
อยากให้ลูกได้ไปทำงานที่มันสบายกว่านี้
อย่าใช่แต่ผมบอกว่าเออจริงๆทำงานประเภทไหนจริงๆถ้าแบบมันเป็นของเราเองมันก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่เราบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับแล้วทุกวันนี้ร้านของเราโกอ่างมีกี่สาขาแล้วครับ
ผมก็ ครับ ตอนนี้ถ้าในกรุงเทพมีมีหกสาขานะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่ผมมีที่อ่าเรามีที่สิงคโปร์ด้วยที่สิงคโปร์มีสี่สาขา
อ๋อหกสาขาแล้วเหรอครับ ว้าว
ครับผม
ต้องบอกว้าวจริงๆ นี่ผมแอบจะบอกชาว Like FM ผมทำการบ้านมาผมฟังสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วรู้สึกยังบอกมีอยู่สามสาขาสี่สาขา
ใช่ครับผม
ตอนนี้โตขึ้นไปอีกเร็วมาก
คือตอนนี้ที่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 ตอนในในเมืองไทยเนี่ยที่มีหกสาขาเนี่ยหนึ่งคือ <laughs> จริงๆไม่ได้แผนว่าเราจะเพิ่มขยายสาสาขาในปีที่ว่าที่ปีที่ผ่านมาหรอกเพราะว่าด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยแต่ว่าอ่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีสาขาหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเนี้ยมันอยู่ไม่รอดแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะเรามีพนักงานอยู่กับเราเนี่ยเฉพาะสาขานั้นเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบคน
ใช่ใช่ใช่ ครับ โอ้โห
แล้วก็ผมมองว่าถ้าเรายุบสาขาไปปุ๊บ
แล้วสามสิบคนจะทำยังไง
น้องพวกเนี้ยอ่าก็คือใช่ผมก็เลยเอองั้นไอ้เงินที่เราสะสมออมไว้ที่จะแบบไว้ทำแผนอนาคตเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็ดึงมาใช้ก่อนแล้วก็พยายามยอมเสี่ยงเปิดสาขาในช่วงโควิดนี่แหละแต่เรามองว่ามันซื้ออนาคตแล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้ทีมงานพนักงานที่อยู่กับเราเนี่ยเขาก็
โห ได้ใจนะว่า
มีที่ทำงานกันใช่คือตอนนี้ก็มันก็ลงตัวหมดแล้วก็ทุกคนก็มีอ่ายังได้ทำงานกันต่ออะไรเงี้ยผมก็ว่าโอเคอาจจะแบบเป็นการ
อืม ครับ โห
adapt ไปตามสถานการณ์แต่ว่าก็ถือว่าก็เสี่ยงหน่อยคนถามเยอะครับว่าทำไมมาเปิดตอนปีโควิดผมบอกเออจริงๆไม่ไม่ได้อยากไม่มีใครอยากเสี่ยงหรอกช่วงเนี้ยแต่นี่คือเราทำเพื่อว่าเฮ้ยเรารักษาทีมงานในในร้านเราไว้เฉยๆครับผม
นั่นสิฮะ ครับ ผมเชื่อว่าชาว Like FM ฟังแบบนี้ต้องยิ่งอยากมากินข้าวมันไก่โกอ่างปกติเขาขยายสาขาเพื่อลูกค้าแต่นี่ขยายสาขาเพื่อช่วยลูกน้องเราจะไม่ไม่อยากกินได้ยังไงอ่ะเรื่องความอร่อยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วไก่เขานุ่มเขาอร่อยข้าวอะไรจากสูตรไหหลำเนาะเพราะฉะนั้นจากวันแรกหกสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ยจากรถเข็นทุกวันนี้มีหกสาขาที่สิงคโปร์มีอีกสี่สาขา
ครับ ครับ
ก็ต้องพูดว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้นะผมพูดเลยแล้วเอาเอาพูดถึงเรื่องการันตีคุณภาพตอนนี้มีรางวัลอะไรมาการันตีเราบ้างครับ
ผมว่าถ้าหลายปีหลังๆเนี่ยคนจะพูดถึงรางวัลที่เราได้เป็น Bib Gourmand จากมิชลินนะครับได้คือได้ครั้งแรกเนี่ยตอนปีสองพันสิบแปด
อ๋อ ครับ
คือคือปีแรกที่มิชลินมาคือคือเราไม่ได้คิดหรอกว่าเราเราจะได้แต่พอได้ก็เออลูกค้าเขาก็เหมือนกับตอบรับผมว่าผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าอย่างคุณพ่อเองเนี่ยขายข้าวมันไก่แกก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะต้องเป็นข้าวมันไก่ที่ได้รางวัลได้อะไรแต่พอเขาเห็นว่าเขาทำมาขนาดนี้แล้วมันมีคนเห็นว่าเออสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันมันดียังีไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็แอบชื่นใจแหละอะไรเงี้ยผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับผม
มันด อ่ะ ครับ อืม โอ้โหพูดเลยนะฮะผมก็เป็นอีกคนที่ชอบตามรอยมิชลินนะร้านนี้เนี่ยคือภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วอาร์มเนี่ยอยู่โรงเรียนที่เซนต์โดมินิกนะฮะใกล้ๆเพื่อนก็อยู่แถวประตูน้ำก็จะมีโอกาสเนี่ยมากินแอบจอดรถอยู่ตรงประตูน้ำเนี่ยแล้วก็เดินข้ามฝั่งมากินข้าวมันไก่เนี่ยบ่อยมาก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วจนทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะอาร์มขอย้อนกลับไปเรื่องโควิดนิดนึง
ครับ
เปิดร้านมาหกสิบเอ็ดปีมันต้องผ่านวิกฤตมาผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายครั้งมากเลยนะฮะบางครั้งเนี่ยทราบมาว่าที่นี่ถ้าขายดีเนี่ยนะบางวันขายไก่ได้แบบเป็นหลักร้อยตัวก็มีใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
มันมีบางวันไหมที่แบบจู่ๆหายไปเหลือแบบหลักไม่ถึงสิบตัวอย่างเงี้ย
มีครับมีก็คืออย่างสมัยก่อนที่คุณพ่อมาเริ่มขายเนี่ยกับอากงเนี่ยจริงๆที่นี่ตรงประตูน้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นย่านที่แบบ
ที่คนจะเยอะมาก
คนหนาแน่นขนาดนี้ใช่คือ
เมื่อก่อนใช่ไหมฮะ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบว่าเราโชคดีด้วยที่เราอยู่ในในทำเลที่ว่าเออคนมันหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ขายมาเนี่ยแต่ก่อนมันก็คือเราไม่ได้ขายดีมาตั้งแต่วันแรกใช่มันใช้เวลาเพราะว่าลูกค้าถามว่าเฮ้ยทำไมเอ่อร้านคุณคนเยอะจังผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบเวลาที่แบบเออเราอยู่มานานคนก็จำได้ใช่
ตั้งแต่แรก มันกลายเป็น branding ด้วยนะผมว่าถ้าเกิดพูดข้าวมันไก่อะคำว่าประตูน้ำแทบจะติดกันเลยเหมือนนามสกุลอ่ะ
ครับ ครับทางนี้อยู่มาเนี่ยถามว่าเจอวิกฤตอะไรบ้างผมว่านอกเหนือจากโควิดเนี่ยร้านผมที่เจอก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องไข้หวัดนก
อืม
อ่า
อ๋อเออใช่ตรงๆเลย
ใช่เพราะว่าอันนั้นเนี่ย อันนั้นเนี่ยคือ ตรงกับร้านเราเลยแล้วอันนั้นน่ะคือคือหนึ่งคือไม่เคยเจออะไรหนักขนาดนั้นมาก่อนแล้วมันเป็นแค่เราคนเดียวอย่างโควิดเนี่ยทุกคนเป็นหมดอันนี้เราเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันเราไม่รู้จะหันไปทางไหนเพราะมันเป็นทั้งทั้งโลกเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่
ขนลุกครับ เท่าเทียมกัน ทั้งโลกใช่ใช่อืม
แต่ตอนที่ไข้หวัดนกเนี่ยเราโดนเต็มๆโดยที่ร้านอื่นก็ยังขายได้ใช่ไหมตอนนั้นเราก็ยังก็เหมือนเทคนิคเดียวกันนะครับคือเราก็ยอมขาดทุนเพื่อที่จะดูซื้อเวลาให้กับพนักงานตอนนั้นน่ะผมว่า
ครับ เอาเงินเก็บมาใช้
ใช่ก็ควักไปแต่ว่าไม่เป็นไรคือตอนนั้นน่ะประมาณสามเดือนที่ว่าเราแทบจะขายไม่ได้เลยแต่ว่าโชคดีว่ารัฐบาลเขาก็ตอนนั้นเหมือนเขาก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าแบบเออถ้าต้มไก่อุณหภูมิเท่านี้มันปลอดภัยนะซึ่งไก่เรามันต้มสุกอยู่แล้ว
อ่า
นะครับผมตอนนั้นน่ะปกติขายวันหนึ่งประมาณร้อยกว่าตัวพอไข้หวัดนกมาเหลือสองตัว
ครับ สองตัวต่อวันโอ้โหเหงื่อตก
เออใช่ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณสองเดือนเดือนที่สามเนี่ยเริ่มดีขึ้น
ครับ อ๋อ
เริ่มแบบเริ่มมีลูกค้ากลับมา
แปลว่าครั้งนั้นน่ะคือหนักมาก
ใช่ครับ
นะฮะครั้งนี้ทั่วหน้าจะบอกว่าไม่กระทบก็ไม่ได้เพราะว่าผมจำได้ตอนที่ผมมากินน่ะร้านของพี่เนี่ยฝรั่งเอยคนจีนเอยต่างชาติเยอะมาก
อืม ครับ
แต่พอมาเจออันเนี้ยมันเขาไม่มาแล้วอ่ะเขาเป็นคนไทยอย่างเดียวอ่ะ
คือ ใช่คือโควิดเนี่ยผมว่าพิษของโควิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ามันหนักนะแต่มันนานด้วยใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ผมว่าตอนนี้เรานั่งคุยกันตรงเนี้ยคือครบรอบล็อกดาวน์พอดีจากปีที่แล้ว
อ๋อมันใช้เวลา ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ผมว่าร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยที่ที่เราก็เห็นเห็นกันเนี่ยคือบางทีการที่ว่าให้มาทนกับสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยบางทีสู้ไม่ไหวผมเองก็ยอมรับว่าแบบร้านเราเนี่ยก็ลำบากกันนะปีที่ผ่านมาเหนื่อยกันสุดๆเลยแต่ว่าก็ต้องไปให้สุด
อืม
<laughs> ผมว่าไม่รู้ว่ายังไงดีนะครับ
อืมครับแต่ก็ทำให้มันดีที่สุด
คือที่ที่บอกว่าเออลูกค้าตรงเนี้ยที่ก่อนหน้านี้เป็นลูกค้าต่างชาติเยอะเนี่ยอันนี้ผมยอมรับคือเหมือนกับว่าอาหารข้าวมันไก่เนี่ยมันไม่ใช่อาหารไทยอย่างเดียวมันเป็นอาหารที่ผมว่ามันเป็นอาหารเอเชียคนจีนก็รู้จักคนฮ่องกงก็รู้จักสิงคโปร์ก็มีมาเลเซียก็มีฉะนั้นเหมือนเวลาเขามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็อยากลองว่าข้าวมันไก่เวอร์ชันของเราเนี่ยเป็นยังไงก็มากันเยอะเรื่อยๆคราวนี้พอร้านเราเนี่ยด้วยความที่ร้านเรามันเล็กพอลูกค้าต่างชาติมาเยอะเนี่ยบางทีคนไทยที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยบางทีเขามาทานข้าวตอนเที่ยงเอ้ยคนเยอะเขาอาจจะรอคิวไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะมาลูกมันก็จะทำให้มีปัญหาตรงนี้บ้างแต่พอตอนเนี้ยพอต่างชาติไม่อยู่เนี่ยร้านเราอยู่ได้ณตอนเนี้ยคือเราอยู่ได้ด้วยลูกค้าที่ยังเป็นลูกค้าคนไทยที่อยู่ในอ่าใช่ก็คือพอไม่ต้องมีคิวแล้วเขาก็ทานสะดวกแล้วเราก็ยัง
สิงคโปร์ก็อื้อหือ เออ อืม ลูกค้าเดิมที่เราอยู่ อ่า
โชคดีตรงที่ว่าข้าวมันไก่เนี่ยมันทานง่ายเราก็ยังได้ตรง Delivery อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ Delivery ก็เข้ามาช่วย
ก็ ช่วยครับคือผมว่าตอนที่ล็อกดาวน์เนี่ยคือ
ครับ
Delivery มันก็ไม่ได้แทนกับยอดที่เราหายไปจากลูกค้าที่ทานในร้านนะแต่ผมว่ามันก็ยังเป็นเหมือนแบบต่อชีวิตให้กับร้านได้นิดหน่อยยังมีรายได้บ้างพอมีรายได้บ้างเนี่ยครับผม
ครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นกลยุทธ์แหละถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งเหมือนกันในการทำเป็น
ครับ
Delivery นอกจากการทำ Delivery แล้วอะฮะมีไอเดียอื่นๆที่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาทำเสริมในช่วงโควิดช่วงนี้ไหมฮะ
ตั้งแต่มีโควิดมานะครับก็เหมือนทางร้านก็ทำการตลาดเรื่อยๆแล้วถ้าเป็นอย่างในในใน แพลตฟอร์มของ Delivery เองเนี่ยเราก็มีจัดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นตาม
อืม
แต่ละเดือนแต่ละเดือนไปหน้าร้านเนี่ยเราก็พยายามแบบอ่าอย่างตอนเขาจัด social distancing อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าให้แบบทำร้านให้สะอาด
ครับ
train พนักงานให้แบบเออรู้จักเช็คอุณหภูมิใส่หน้ากากใส่ถุงมืออะไรกันอย่างเงี้ยครับผม
อืม ก็คือทำตามมาตรการแล้วก็ไม่อยู่นิ่ง
ใช่ต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าผมมองว่าปีนี้โควิดมันก็เศรษฐกิจมันก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนต่อถึงแม้ว่าวัคซีนมันจะมาแล้วเงี้ยอย่างปีนี้เราก็มีแผนว่าเออแต่ก่อนเนี่ยเราค้าขายแค่เฉพาะในร้านตอนนี้ปีนี้เราก็มีแผนว่าเออเราต้องออกไปหาลูกค้าบ้างแหละก็
อืม อืม
จะมีจัดเป็นแบบว่าเป็น lunch box set บ้างมีเป็น catering บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ปรับไป
โอ้ ครับ
เท่าที่เราทำได้อ่า
ขนาด ร้านที่อยู่มาถึง Gen สาม หกสิบกว่าปีแบบนี้ branding แข็งแรงขนาดนี้ยังต้องไม่หยุดนิ่งอ่ะนะฮะก็จะบอกว่าร้านเล็กๆหรือว่าพวกเราเองก็คงหยุดนิ่งไม่ได้เหมือนกันเนาะเราก็คงต้องหาอะไรในการเอาตัวรอดกันต่อไปนะฮะแต่เชื่อว่าหัวใจนักสู้อย่างคุณเกียร์อย่างเงี้ยน่าจะพาองค์กรผ่านไปได้แน่นอนนะฮะเอามาเรื่องเบาๆบ้างดีกว่าทำไมต้องสีชมพูครับ
สีชมพูนี่ให้คุณพ่อเป็นเขาเป็นคนบอกผมมาจริงๆสีชมพูเนี่ยไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งเลยพอดีแต่ก่อนเนี่ยร้านเนี่ยไม่มีพนักไม่มียูนิฟอร์มเราขายกันแบบว่าพนักงานใส่ชุดอะไรมาทำงานก็ได้
อ่า ง่ายๆ สบายๆ ครับ
คราวนี้เนี่ยคุณพ่อแต่ก่อนแกเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจแล้วก็แบบเขามีเสื้อที่แบบเพื่อนให้มาเป็นสีเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปแจกพนักงานบอกอย่างน้อยมันจะได้ดูเหมือนกันพอใช้ไปนานๆแบบสีมันซิด
ครับ ฮะจากสี
สีซีดเออเออก็ดูแบบสีสีแบบแดงๆอ่อนๆเออชมพูชมพูงั้นทำใหม่ก็ทำเป็นสีชมพูสดๆเลยแล้วกันจะได้แบบ
ครับ อย่าบอกนะว่าสีเลือดหมู ซีดกลายเป็นสีชมพู อ่าดูใหม่
ดูแบบสดอ่าใช่ดูแบบลูกค้าจำง่ายแล้วก็ดูแบบสดใสมันก็เลยติดมาอย่างเงี้ยครับผมกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ร้านข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยทุกเจ้ามันมีสีของตัวเองเอาของผมสีชมพูร้านนู้นสีเขียวร้านนี้สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันคือแต่ก่อนเนี่ยสมัยที่คุณพ่อยังทำอยู่เนี่ย
อ๋อ เออ ครับ โอ้โห ครับ
โลโก้ร้านหรือชื่อร้านเนี่ยคนจะไม่ค่อยจำเท่าไหร่
อ่า
คนจะจำว่าร้านข้าวมันไก่เสื้อสีชมพู
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ แต่ว่าพอมันณจุดนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ branding แหละ
<laughs> ครับ
คือเราเราจะสังเกตว่าข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยเราเห็นเต็มไปหมดเลยแล้วก็บางทีก็เขียนว่าเจ้าเก่าอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยใครก็ใช้ชื่อนี้ได้เพราะมันไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ข้าวมันไก่มันมันกับคำว่าประตูน้ำเนี่ยมันเป็นชื่อมันเป็นศัพท์กลาง
ครับ ครับ
ผมก็เลยเน้นว่าตอนนี้พยายามให้ลูกค้าเข้าใจว่าร้านเราเนี่ยคุณต้องจำว่าเราคือโกอ่างนะโลโก้เราคืออันนี้นะ
อืม
หลังๆเนี่ยคนก็จะจำว่าเออร้านเนี้ยคือร้านโกอ่างไม่ใช่เป็นแค่ว่าข้าวมันไก่ประตูน้ำแหละเพราะข้าวมันไก่ประตูน้ำมัน
มันมีหลายร้าน
มันก็ใช่มันก็จะสับสนบางทีแต่ก่อนลูกค้าโทรมาร้านคุณร้านไหนเนี่ยร้านหัวมุมหรือว่าร้านเสื้อนี้เสื้อนี้เสื้อนี้อะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ อ๋อก็เลยต้องใช้สีชมพูเป็นตัวช่วยให้คนจำซึ่งมันก็ได้ผลนะ
อ่าใช่
คนก็จำง่ายเลยอ่ะ
เป็นสีที่แบบว่าทำงานยากหน่อยแต่ผมว่าก็โอเค
ไม่ได้ตอนแรกเข้าใจว่าอะไรรู้ไหมฮะโอ้ยต้องมีการดูผูกดวงถูกโฉลกเจ้าของโกอากอะไรยังไง
ไม่ครับมันเป็นเรื่องบังเอิญแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่แบบเออมันก็กลายเป็นว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปแล้ว
เออ เออซึ่ง work มากเลยฮะอ่ะแล้วพูดถึงชื่อโกอ่างนี่คือชื่อคุณพ่อใช่ไหม
อืม ครับ โกอ่างคือชื่อคุณพ่อครับสมัยก่อนที่เอ่ออากงทำเนี่ยจริงๆไม่มีชื่อร้านด้วยซ้ำเป็นชื่อภาษาจีนเพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้ขายข้าวมันไก่ แต่ก่อนขายทุกอย่างเลยเพราะว่ามีข้าวมันไก่ด้วยมีข้าวหมูแดงด้วยมีราดหน้าด้วย
ครับ
มีแบบเท่าที่แกจะทำได้อะ
โอ้โห
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าแบบเราเปิดตรงเนี้ยเรามีร้านที่เปิดใกล้ๆเราเยอะแล้วร้านอื่นเขาเปิดดึกคุณพ่อก็บอกเอ้ยถ้างั้นถ้าร้านอื่นเขาเปิดดึกถ้าเวลาร้านเขาปิดเนี่ยเราขายต่อได้ไหมถ้าเราขายต่ออาจจะได้ลูกค้าหลังจากที่คนอื่นปิดไปแล้ว
ครับ อืม โหขยันมาก
มันก็เลยเป็นภาพว่าทำไมร้านร้านร้านของร้านที่เนี่ยเราอะแต่ก่อนเราเปิดดึกเนี่ย
ๆครับ ครับ
เราเปิดถึงตีสองตีสามเป็นภาพติดติดไปเพราะเงี้ยแต่ก่อนเราใช้ว่าคนอื่นเก็บละละเก็บร้านละเรายังขายต่ออยู่
ตีสองใช่ ครับ ยังอยู่ต่อ รอรับคนเที่ยวผับปิดก็วิ่งมาอะไรอย่างนั้น
ใช่ อ่า ใช่ครับผมพอลูกค้ามาเนี่ยมาเจอคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เออร้านคุณพ่อชื่ออ่างใช่ไหมเขาบอกเฮียอ่างเฮียอ่างคือโกเนี่ยมันแปลว่าพี่ชายในภาษาภาษาจีนใช่เออโกอ่างโกอ่างก็เลยติดโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำคือคำว่าข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยมันเป็นร้านเราอ่ะเป็นร้านแรกที่เอาคำว่าข้าวมันไก่ประตูน้ำมาใช้มันก็เลยติดอ่าอ่าใช่ครับผม
ครับ ครับ ภาษาจีนครับ อ้าวจริงเหรอฮะ โอ้ร้านคุณเป็นคนตั้งชื่อข้าวมันไก่ประตูน้ำมาเนี่ยสุดยอด
เออผมก็อ่าใช่ครับผมก็
ก็เลยเป็นโกอ่าง
ก็เลยเป็นตั้งว่าก็เลยตั้งไปเลยในสิ่งที่ลูกค้าจำได้ว่าโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำครับผม
เห็นภาพชัดเจนโอ้โหนี่จุดเริ่มต้นหลายสิ่งมากๆเลยนะเนี่ยนะฮะอ่ะกลับมาที่เรื่องความอร่อยบ้างเผื่อเจนใหม่ๆน้องๆ
ครับ
Gen Z เจนอะไรอย่างเงี้ยฮะ อยากจะมาลองชิมว่าเฮ้ยเขาเด็ดเขาดียังไง โฆษณาเต็มที่เลยครับพี่เกียร์ เป็นยังไงบ้างพี่ไก่ที่นี่ดียังไงข้าวอร่อยน้ำจิ้มเด็ด
คือร้านผมนะครับก็คือผมเรียนตามตรงเลยแบบว่าถ้าถามว่ามีสูตรเด็ดสูตรลับอะไรไหมจริงๆเนี่ยร้านเราเนี่ยเราก็แค่คัดสรรวัตถุดิบที่เราคิดว่าเออมันดีสำหรับการทำข้าวมันไก่อย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกข้าวที่มันแบบมีอายุพอดีเป็นข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็อ่าอย่างไก่อย่างเงี้ยคือเราก็ใช้ไก่ตอนจริงๆที่ว่าเราคัดเราซื้อจากฟาร์มที่เราซื้อขายกันมาเป็นหลายสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับคือเรื่องน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยน้ำจิ้มก็เป็นสูตรที่ทางร้านคุณพ่อกับคุณปู่เขาก็ทำมาตั้งแต่รุ่นเดิมก็ยังรักษาสูตรนี้ไว้แล้วสุดท้ายก็คือมาอยู่ที่ในครัวว่าคนของเราเนี่ยเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุดิบพวกนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ทำออกมาให้มันดีเพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีสูตรตายตัวแล้วมันจะแบบเหมือนกันสิบปีที่แล้วกับสิบตอนนี้เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ย
ครับ มันจะเหมือนกัน อ๋อ มันเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะอ๋อ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงเพื่อที่ว่าให้มันออกมาเหมือนเดิมนะครับคือผมก็ยอมรับเลยว่าอาหารเนี่ยมันละเอียดอ่อน
ครับ อยากจะให้กำลังใจคนที่เปิดร้านอาหารในช่วงนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าหรือใครก็ตามที่เปิดมาแล้ว
ครับ
แล้วรู้สึกมันมันเหนื่อยมันท้อกับการเจอโควิด
ครับ
เพื่อนๆในวงการอยากให้กำลังใจเขาสักหน่อยครับ
ครับก็อย่างถ้าสำหรับคนที่ทำร้านอาหารนะครับช่วงนี้ผมว่าเราอยู่ในจุดที่แบบถึงแม้มันอาจจะแบบเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันยังมีโอกาสในการที่แบบว่าให้ใช้เวลาตรงเนี้ยในการที่เราได้พัฒนาตัวเอง
ครับ
ถึงแม้ว่ายอดขายเราจะน้อยแต่ถามว่าถ้าเรายังอยู่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าในปีต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันสถานการณ์มันดีขึ้นแน่นอนแหละผมค่อนข้างมั่นใจว่าว่าคนไทยเองแล้วก็เสร็จแล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศเนี่ยแต่ต่างประเทศเนี่ยสถานการณ์ยังไงเราต้องกลับมาอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าใน moment ที่แบบทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นน่ะณจุดนั้นน่ะเรา
ครับ
เราเราถึงไหนแล้วเราพร้อมที่จะรับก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 ลับมาฟื้นฟูตัวเราเองหรือยังนะครับคือทำงานผมเชื่อว่าแบบการที่มันเจอโจทย์อะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
มันทำให้เราช็อกไปในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันสอนให้เราแบบทำอะไรรอบคอบมากขึ้นซึ่งผมว่าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยอีกหน่อยคุณคงไม่กลัวในการทำธุรกิจแล้วแหละเพราะเจอโจทย์โจทย์หนักมาแล้ว
โอ้โฮ
นะครับผมแล้วก็ณตอนเนี้ยคือผมว่าการทำร้านอาหารเนี่ยเรื่องคนเนี่ยเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
นะคือใครที่ยังอยู่กับเราตอนนี้เราต้องเราต้องมองเลยว่าเออเขาแบบว่าใจเขาอยู่กับเราแล้ว
อา
อนาคตเนี่ยคือเราไปด้วยกันนะครับกับลูกค้าด้วยกับพนักงานด้วยกับใครต่อใครด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบซัพพลายเออร์หรือว่า
อืมครับ
Delivery Man ที่เขาเป็นคนขนส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ทุกคนช่วยกันก่อน
ครับ
นะครับผมก็อย่างเช่นรายการเนี้ยมาก็คือผมก็ขอบคุณมากที่ว่าช่วยกัน
ยินดีมากเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับ โอ้โฮ ก็เจ๋งมากเลยนะ คือมองว่าวิกฤตเนี้ยเป็น เป็นแบบฝึกหัดนะ ให้เราได้อดทน ถ้าผ่านครั้งนี้ไปได้ อะไรผ่านมาหลังจากนี้เนี่ย คุณก็น่าจะสู้ไหวแล้วล่ะเหมือนกับฉีดวัคซีนให้กับร้าน
ครับผม ใช่คือเราต้องให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าถ้าเรามองแต่แง่ลบบางทีมันก็เราก็จะเหนื่อย
อืม
นะครับต้องเราต้องพยายามมองหาแบบ silver lining บ้างลองหาแบบข้อดีในข้อเสียมาดูว่าแบบ
ครับ
มีอะไรได้บ้างครับ
สุดยอดเห็นไหมคุณผู้ชม บอกแล้ว ร้อยสาม Like เราคิดไม่ผิดนะฮะ ที่มาสัมภาษณ์ผู้บริหารของร้านนี้นะฮะ ข้าวมันไก่โกอ่าง แหม จะบอกว่าอยากจะเพิ่มเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> สุดท้ายแล้วครับ พี่เกียร์ฮะ อยากให้พี่เกียร์ได้ฝากร้านตอนนี้จะร้านไหนสาขาไหนอะไรยังไงบ้างให้แฟนๆเราตามมาได้ครับ
ครับ ก็สาขาเดิมสาขาดั้งเดิมเลยนะครับก็เป็นสาขานี้อยู่ที่ซอยเพชรบุรีสามสิบนะครับผมเป็นสาขา original ของเราแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าสาขาใหม่ๆเราเนี่ยเราก็มีที่โชคชัยสี่มีที่รัชอ่าเอสพลาดรัชดามีที่เยาวราช
อืม ครับ
มีที่พารากอนนะครับผมแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเราได้ที่ไหนก็ได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกสั่งผ่าน
อ๋อครับ
Delivery ก็ได้มีเป็น Grab Food มีเป็น Line Man Robinhood มีครบทุกแพลตฟอร์มครับผม
ครบทุกแพลตฟอร์มนะฮะหรือว่าใครอยากจะลองสั่งจากสาขาสิงคโปร์มาส่งที่บ้าน
ครับผม
ก็ส่งค่าจัดส่งกันได้ <laughs> แซวเล่นนะฮะ
ครับผม
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้อัดแบบจุกๆนะฮะ แต่ฟังความรู้แล้วไม่พอคุณผู้ชมอะไรรู้ไหมฮะ ผมขอลงไปกินข้าวมันไก่อีกสักจานหนึ่งดีกว่า วันนี้ขอบคุณพี่เกียร์มากเลยนะครับ
ครับผม ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะฮะ แป๊บเดียวดูซิหมดเวลาแล้ว วันนี้นี่ต้องบอกว่าได้ความฟิน ฟินทั้งได้รู้เรื่องความเคล็ดลับของความอร่อยนะของข้าวมันไก่โกอ่างประตูน้ำแห่งนี้ รวมไปถึงเรื่องราวของมุมมองธุรกิจนะ ที่ทางคุณเกียร์มาแชร์กับเราด้วยนะฮะ เด็ดจริงๆ ถ้าใครที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้นะฮะ ติดตาม อี พี ต่อไป อี พี ที่สี่นะฮะ ของ Like Podcast Club อร่อยของเราได้นะฮะ ห้ามพลาดเลย วันนี้อาร์มหมดหน้าที่แล้วนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะกับ คลับอร่อย Podcast ของเรานะครับ ฝากร้านด้วยอีกนิดนึงนะ ร้านข้าวมันไก่โกอ่างนะฮะ อยู่ที่ประตูน้ำตรงข้ามพาราเดียม เข้ามาเจอร้านทุกอย่างสีชมพูนะฮะ ทั้งพนักงานเอ่ย ทั้งร่มเอ่ย และคุณเข้ามากินไก่ก็จะหัวใจเป็นสีชมพู happy อร่อยเช่นกัน ลาจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปนะ สวัสดีครับ